วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานายกอบชัยบุญอรณะ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนางสายชลบุญอรณะ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดชัยภูมิ ได้ออกติดตามตรวจเยี่ยมจุดตรวจจุดบริการและด่านชุมชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตพื้นที่อำเภอหนองบัวแดง อำเภอภักดีชุมพล และอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ ดังต่อไปนี้ จุดแรกไปที่ด่านชุมชนสามแยกบ้านห้วยคนทา ตำบลคูเมือง อำเภอหนองบัวแดง จุดตรวจหลักตู้ยามบ้านเจียง ตำบลบ้านเจียง อำเภอภักดีชุมพล จุดตรวจรอง จุดบริการประชาชนอบตแหลมทอง อำเภอภักดีชุมพล ด่านชุมชนพัฒนาสามัคคี ตำบลบ้านเจียง อำเภอภักดีชุมพล ด่านชุมพลบ้านถ้ำแก้ว ตำบลแหลมทอง อำเภอภักดีชุมพล ด่านชุมชนบ้านลาดไสงาม ตำบลเจ้าทอง อำเภอภักดีชุมพล ด่านชุมชนบ้านปางมะค่า ตำบลวังทอง อำเภอภักดีชุมพล ด่านชุมชน หน้ารพสตท่าโป่ง ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระเว ด่านชุมชนบ้านห้วยยางกลาง ตำบลห้วยแย้ อำเภอหนองบัวระเว ด่านชุมชนบ้านละหารค่าย ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเว ในการนี้ได้แนะนำการจัดการการวางกลวยในพื้นที่เสี่ยง ให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และมอบสิ่งของ เครื่องดื่มชูกำลัง หน้ากากอนามัย ให้ผู้ปฏิบัติงานเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งได้เน้นย้ำให้ผู้ปฏิบัติงานสังเกตรถเข้าออก ให้คำแนะนำการป้องกันอุบัติเหตุ และสังเกตผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบ ว่ามาจากพื้นที่เสี่ยงหรือไม่ ได้มีการสัมผัสผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาหรือไม่ และตักเตือนให้สวมหมวกกันน็อกและขับขี่อย่างปลอดภัย เมาไม่ขับ ห้ามเด็กต่ำกว่า สิบห้า ปี ขับขี่รถจักรยานยนต์ และห้ามขับซ้อนสาม ทั้งนี้ให้ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน ออกประกาศเสียงตามสาย เพื่อเตือนขอความร่วมมือลูกบ้าน ให้ถือปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันอุบัติเหตุ และมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้เหตุการณ์โดยทั่วไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยมีนายอำเภอในพื้นที่ ปลัดอำเภอ ฝ่ายความมั่นคง นายกองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมเข้ารับการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ นที นิลกลัด ข่าว พี อาร์ ชัยภูมินิวส์ รายงาน